นสุวันโนนมสัสตตวาโมกาโลมะนีโชชะพุธกาโลสังฆเมวัจจะทากาโลสุริยังเอวังยะกาโลมุขเมวัจจะสูญยะกาโลโหติสัมภวอิทวะวังสิทธอุอนาโลมาปะนชาย,ยเต อสังวิสุโลปุปสภุพะสัตตโนพุทโธนามนังสะมะโสยุตะโถยุตถ,ถะแห่งนามะครูอาจารย์ยังพึงหมายให้เรียกเตชะสุเนมะภูจะนาวิเว เปชะสุเนมะภูจนาวิเวปุณณจันโทโหติสัมภโวณนะเมตตาโมกลุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูมณีจินดาสหัสสะโสโพติเทวานังมนุษษสจิตตังปิยังมะมะโอมพุทธิ พุทธังตัวข้าพเจ้าเป็นดั่งทองคำสิบอย่างมาลองรับดวงจิตมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงสัพเพชนาพระหูชนาปิยามะมะจิตตังมนุษย์โสโอม,มนุษย์ทติ